สวัสดีครับมาดูการล้างบ่อบาดาลแบบบ้านๆนะครับโดยใช้ปั๊มลมเป่า มันจะมีปั๊มลม มีสายลมนะครับแล้วก็มีท่อหย่อนลงไป ความลึกประมาณสามสิบกว่าเมตรสามสิบกว่าเมตรนะครับ เราใช้เชือกดึงไว้นี่ แล้วก็สายลมหย่อนเอาท่อหย่อนลงไป ตอนนี้น้ำใสแล้วนะครับใสจั๊วะเลย ดูดออกมาทีแรกยังกับโอวัลตินนะครับ น้ำใสแล้วนะครับเนี่ย เราจะดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดูดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะใส ตอนนี้ได้แล้ว เพราะว่าเราดูดมาประมาณรวมๆแล้ว สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมง พร้อมที่จะประกอบท่อกลับเข้าไปนะครับ ดูดออกมาทีแรกเนี่ยน้ำสีน้ำยังกับโอวัลตินนะครับมีทั้งดินมีทั้งดินมีทั้งก้อนหิน นะตอนนี้ก็ใสขาวจั๊วะนะฮะ ดินไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับใครที่ไม่มีปั๊มใหญ่นะ สำหรับใครที่ไม่มีปั๊มใหญ่ก็คือแบบว่า ปั๊มเหมือนเขาเจาะบาดาลนั่นแหละ เหมือนพวกเออ อาชีพนะครับที่เขาเจาะบาดาลน่ะเขาจะมีปั๊มปั๊มใหญ่แล้วก็สายลมใหญ่ๆเขาจะหย่อนสายลมลงไปแล้วก็จะเป่าทะลุขึ้นมาแต่ในที่นี้เราไม่มีแบบนั้นนะครับไม่มีแบบนั้นก็ทำแบบนี้ก็ได้นะ เอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ ใช้หลักการ ดูดนะฮะมันจะดูดพวกสิ่งสกปรกขึ้นมา หย่อนลงไปที่แรกนะครับหย่อนลงไปที่แรก หย่อนลงไปที่แรกเนี่ยมันจะลงยังไม่สุดก้นบ่อนะครับ เพราะว่าดินทรายพวกดินพวกอะไรเนี่ยมัน มันซุดอยู่ด้านล่างนั่น เราต้องค่อยๆหย่อนลงไป แล้วดูดออกมาเรื่อยๆนะพอดูดออกมา เสร็จปุ๊บ มันก็สามารถหย่อนลงไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับท่อ ถ้าไม่เข้าใจก็จินตนาการเอานะครับ น้ำโคตรแรงนะครับน้ำโคตรแรงตอนนี้เปิดประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงรวมๆได้นะครับ น้ำมีตลอดเลย หูครับ ท่อนะ ความยาวของท่อเห็นปลายมือผมไหมนะครับ ยาวประมาณสามสิบกว่าเมตรนะความลึกของบ่อนี้ เดี๋ยวจะต่อท่อนะ เช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะหย่อนท่อลงกลับที่เดิม ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ น้ำใสเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ